มาค่ะพี่น้องมากิน เอ่อ อีกแล้วปิ้งย่างคือเก่าค่ะพี่น้องกินบุฟเฟ่ต์ ยายกินอย่างอื่นมันกินบ่ได้หลายค่ะพี่น้องบ่แม่นกินตัวนี้ก็บ่ได้หลายเด้พี่น้องแต่ว่า อยากกินหยังก็ตักไผตักมันเลือกเอาจั่งซี้นะค่ะพี่น้องถ้าซั่นเอาเอ่อ เขาเอิ้นหยังล่ะ ถ้าบ่จั่งซั้นเขาเอิ้นหยังพี่น้องเอ่อเอ่อเอ่อ สั่งแบบเป็นจาน กินบ่เบิดค่ะพี่น้องสองคนตายายกินน้อยยายก็เลยมักกิน ซั่นสิว่ามากินดู ขนาดเขามีทั้งแบบให้ลวกให้นี่เอาแบบชาบูก็มีแต่ยายก็บ่เลือกเพราะเพราะก็บ่สั่งแบบว่าก็บ่ให้เขาเอามาให้นะค่ะพี่น้องน้ำซุปมัน พอเรากินบ่เบิดแค่ปิ้งย่างนี่ก็ เออกินง่อมแง่มเอาตักมาแค่เดียวถ้าถามว่า ยายกับตาสองคนมากินคุ้มบ่บ่คุ้มจ้ะ แต่ว่าหั้น หั้นมักกินจั่งซี้ อืม ว่ามันบ่ไอ้นี่นะ ถ้าซั้นนั่นโอ๊ยยากหลาย พี่น้องเอ้ยอืม กินบ่เบิดกินบ่หลาย แต่หั้นบ่รู้สิกินหยัง อืม ที่สำคัญน่ะพี่น้องบ่รู้สิกินหยังก็เลย อืมจำเป็น เอามากินจั่งซี้ดีกว่า คันว่าไปกินน้ำชาก็กินแต่แนวเก่าๆสั่งแต่แนวเก่าๆ สั่งแนวใหม่มาก็กินบ่เบิด ยากตั่ว ผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง เว้าซะหม้องมันง่าย ก็เลยกินจั่งซี้ล่ะ อืม ง่ายง่ายก็เออ กินจั่งซี้พี่น้อง ที่ที่ ที่กินเปลืองนั่นไปเอาหลายเที่ยวนี่แม่นผักพี่น้อง ผักเอามาห่อน่ะพี่น้องอืม แล้วก็ก็คือเก่า อืม ผักนี่ล่ะกินหลาย เดี๋ยวจะไปเอาสองเที่ยวสามเที่ยวอยู่ผักนะ เนื้อก็มาเที่ยวเดียว เอาเนื้อวากิวมา สามสี่ชิ้นนี่ล่ะ ก็เอารอบเดียวค่ะพี่น้องกินหอยนางรมน่ะกินหลายแน่ทั้งสองคนตายายพี่น้อง เป็นคือจั่งซี้พี่น้องเอ้ย กุ้งเอามาก็เอามาแล้วก็เกี่ยงกันเด้กินแน่กินแน่เพราะว่าโอ้ย สิล่ะยายแป๋มนะพี่น้อง อ่ะ มันก็ สุกแล้วกุ้งกับ เกี่ยงกันนะพี่น้องบ่บ่อยากเลยเด้เว้าบ่แม่นสิว่าเว้าคือ อยู่นี่ผู้ใดของมันเยอะมากผู้ใดอยากกินสดๆน่ะ ตักเอาโลดพี่น้องเขามีกุ้งลอยดองแดงดองแดงแดงลอยอยู่ ปลามื้อนั้น หอย พ่นน้ำอยู่มื้อนั้นพ่น น้ำออกจากปากอยู่มื้อนั้นแต่ว่ายายเห็นบ่เอาเอาแต่ที่เขาน็อกให้นั่นล่ะอืม กินง่ายๆ แค่พี่น้องผัก เนื้อ ห่อ ใส่กิมจิอย่าไปจิ้มที่ได้ถ่ายจั่งซี้บ่ได้ถ่ายบ่ได้ถ่ายให้เห็นกับข้าวกับหยังบ่แม่นแนวอื่นพี่น้อง เดี๋ยวมันก็จะไปโดนคนอื่นเขาหั่นนะมันบ่คือบ้านเฮาเด้พี่น้อง อยู่บ้านเฮาคันเห็นเข้าไปเขาโอ๊ยอยากให้เฮาถ่ายให้คืออยากให้เฮารีวิวร้านให้พู้นตั่วนี่มันบ่แม่นบ่เป็นจั่งซั้นพี่น้องมันก็เลยยากอื้อ บ่แม่นยายบ่อยากถ่ายอันนั้นอันนี้พี่น้องยายแป๋มน่ะปกติอยู่บ้านก็ถ่ายว่าซั้นเดะรูปนั่น ขนาดลูกเจ้าของยังบ่อยากให้ถ่ายรูปโดนเนาะบ่อย่าไปว่าผู้อื่นดอกพี่น้องแม่นบ่ เว้าซังหม้องมันง่าย แซ่บอยู่พี่น้องกินง่ายๆผู้ใดน่ะมักไอ้อิหยังก็ เอาน้ำจิ้มมาเองก็เอามาโลดพี่น้อง บ่มักเอามาก็ มาปรุงเอากระทงกระเทียมเขาก็บดไว้ให้เบิดแล้วพริกเพิก พริกสดพริกแห้ง น้ำบักนาว น้ำตาลชูรสมีเบิดเออบ่แม่นชูรสดอกพี่น้องมันเป็นหยังเขาเอิ้นเป็นผงปรุงรส มันมีเบิดเฮาปรุงเองก็ได้พี่น้องบ่ต้องถือมาผักชีต้นหอมหั่นให้แล้วเรียบร้อย ทุกอย่างมันคือบ้านเฮานี่แหละพี่น้องแต่ว่าวิธีปรุงมันบ่คือกันซื่อๆของนั่น แต่วิธีเฮาสิมาปรุงกินนั่น ปรุงบ่คือกันซื่อๆพี่น้อง หลายว่าซั้น แนวกินก็ดี